ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
สวัสดีครับ และนี่คือขอบสนาม Man of the Day ช่วงที่เราจะรวบรวมนักเตะที่เล่นดีที่สุดใน 90 นาทีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วฮะ แล้วเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนคนนี้ครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เขาโชว์ฟอร์มได้ดูเด็ดเผ็ดร้อนและแม่บางออนเนี่ยกดไลค์ให้เลย 2 ที เขาคนนี้ก็คือเชอร์ดานชากิรี่ครับ หลายๆคนนะครับผมอาจจะมองไปเรื่องของสโมสรที่ชากิรี่อยู่ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรนะฮะ แต่หากมองกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นี่นะครับผมชากิรี่ถือว่าเป็นทุกสิ่ง everything jingle bell ของสวิตเซอร์แลนด์จริงๆครับ และนี่คือสถิติของชากิรี่ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ลงเล่นไปทั้งหมด 76 นาที สัมผัสบอล 51 ครั้ง cross บอล 6 ครั้ง ยิงทั้งหมด 7 ครั้ง ตรงกรอบไป 4 ครั้งครับ สร้างสรรค์โอกาส 2 ครั้ง และก็ทำได้ทั้งหมด 2 ประตู และนี่คือเชอร์ดานชากิรี่ Man of the Day ของศึกยูโรค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผม และ Man of the Day คนหน้าจะเป็นใครนะครับผมอย่าลืมติดตามได้ที่ขอบสนาม และนี่ครับผมขาดไปไม่ได้เลยครับผมผู้สนับสนุนใจดีของเรา นี่เลยเครื่องดื่มช้างช้าง Football Moment คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม เอาเชิญแล้ววันนี้ผมเบลขอบสนามและ Man of the Day ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม